สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ มาล้างแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 50 กิโลวัตต์นะครับ 50K นะครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับฝนเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ เห็นหมวกไหมครับ หมวกข้างบนผมจะมีพัดลมนะครับ เพื่อระบายความร้อนให้กับ ศีรษะผม <laughs> ข้างบนจะมีพัดลมนะครับเห็นไหมครับหมวกผมจะมีพัดลมนะครับพอโดนแสงแล้วก็พัดลมก็จะหมุนเลยนะครับทำให้นะครับ ข้างบนศีรษะเราก็จะคลายร้อนได้นิดนึงแต่ก็ไม่เยอะนะครับนี่ฝนกำลังมานะครับ วันนี้ล้างแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้จะเป็นครบรอบนะครับ ประกันนะครับ1ปีสำหรับการล้างนะครับ1ปีเราจะล้างแผงให้ฟรี1ครั้งนะครับ อันนี้เราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แผงพวกนี้จะเป็นแผงชนิด mono half cell นะครับ ขนาด 550 วัตต์นะครับ ซ้ายนะครับ สไลด์นะครับสไลด์หรือถูนะครับ ถูเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำสะอาดล้างนะครับ แล้วก็เช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับกระจกใสสวยงามเลยครับนี่ครับ ล้างฝุ่นตะกอนนะครับ ล้างฝุ่นออกจากแผ่นหน้ากระจกของระบบแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะ เพิ่มกำลังการผลิตนะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์ก็จะผลิตไฟได้มากขึ้นนะครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับนี่ อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ เรียบร้อยแล้วฝนก็จะมาแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ